สวัสดีครับผม ไปครับพี่น้อง สิพาไป เลาะเบิ้งไอ้ หมาก มอนเกาหลีนะครับผม พูนะครับไปทั้งพุ่นนะครับผม นี่แหละครับผม หมากมอนเกาหลีนะครับผม ต้นอาจจะสูงจักหน่อยนะครับผม มื้อนี้สิพามาเบิง หมากมอนเกาหลีครับ นี่แหละครับเป็น หมากแบบนี้แหละครับผม ดกนะครับเนาะดกคักเลยต้นนี้ อยู่ข้างป่าสาลีนะครับผม อยู่ข้างสวนสาลี กินได้เด้อครับผม นี่นะครับหน่วยนี่แหละหน่วยดำๆนี่นะครับกินสามารถกินได้นะครับเนาะ แต่ว่า เราบ่กล้ากินนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นพ่นยา ขาแมลงนะครับขาแมลงของปลาแพร่นะครับผมพ่นยาพ่นหยังนะครับ ละอองยายังก็ต้องมาติดนะครับเนาะเพราะว่ามันอยู่ไอ้ ต้นมันอยู่ข้าง สวนแพร่นะครับเนาะ นี่ก็คือหมาก ม่อนนะครับหมากม่อน หมากม่อนบ้านเพิ่นนะครับผมเบิ่งใบมันเนาะ ใบก็สิประมาณนี้แหละครับผม ใบบ่ใหญ่นะครับ ต้นม่อนบ่ได้บำรุงรักษานะครับผม น่าจะเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ นี่หน่วยนี่ งานี่นะครับ ลูกกระซุกไปแล้วนะครับดำ ดำหลายหน่วยแล้วเนาะครับ นี่แหละครับหมากม่อน หมากม่อนเกาหลีนะครับผม หน่วยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เบิ่งใกล้ๆเลยครับผมให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ หน่วยแดงก็มีนะครับหน่วยสีสุกแล้วก็มีนะครับผม หมาก ก็บ่ต่างจากไอ้ หมากม่อนบ้านเฮาปานไหนเนาะครับเนาะ ก็คล้ายๆกันนะครับผม ดกดกนะครับ หน่วยแดงหน่วย สุกแล้วก็มีนะครับผม หน่วยสุกแล้วก็มีเนาะ คันบ่ว่าอันติดอัน ยานมันไอ้ติดฝุ่นละอองของยานะครับย่ำพ่นๆไอ้สวน พ่นยาสวนเนี่ยครับสวนหมากสาลีนะครับผม แต่สิลองกินอยู่ลองมึงกินเบิ้งอยู่หรอกครับผม เพราะว่าน้ำก็บ่มีล้างเนาะ อันนี้ล้างน้ำก็สิกล้ากินอยู่เนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็ พาพี่พาน้องนะครับมาเลาะเบิ้ง ผลไม้ หมากไม้เพิ่นนะครับผมหมากม่อน หมากม่อนนะครับผมหมากม่อน เอาคลิปนี้กับซ้ำนี่นะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม ฝากกดติดตามเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ตาตีพ่อรอครับผม สวัสดีครับผม